มาพี่น้องกับแกล้มแลงนี่ครับผมสามารถ ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องผัดเป็นโตเลยเลยครับปลาไหลตัวน้อย บ่ต้องหั่นนะครับผัดเป็นโตเลย เดี๋ยวมาลงมือกันเลยครับผม กับแกล้มเนี่ยมาแรงแซ่บๆ น้ำมันกับพริกแกงเผ็ดครับผม วันนี้บ่ได้ไปบ้านเสียเด้อพี่น้องเสียเพิ่นกลับต่างจังหวัด ก็เลยเฮ็ดกินที่บ้านนี่แหละ เอาพริกแกงหอมแล้วก็ใส่ ปลาไหลลงไปเลยครับ ผัดเป็ดปลาไหลพี่น้อง เดี๋ยวจังหวะนี้ใส่น้ำลงไปนะ เดี๋ยวรอปลาไหลสุกมาปรุงรสกันครับ โอ้ เริ่มสุกเริ่มเปื่อยแล้วพี่น้อง มาปรุงรสครับผมบัดนี้ ผงนัว รสดีครับผม น้ำปลาจักหน่อยครับ สูตรนี้ตัดรสด้วยน้ำตาลจักหน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันดีเข้มไป โอเคผม สุกแล้วก็ใส่นี่ครับกระชาย ก็ตบท้ายด้วยใบกะเพราครับผม คนแห้งบ่ได้พี่น้องกินเละ สุกดีเปื่อยดีแล้วครับผม โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผัดเผ็ดปลาไหล กับแกล้มแลงนี้ของเรา มาพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผัดเผ็ดปลาไหลผัดแบบเป็นโตเลยครับผม มา ก่อนที่กินกันน้ำรองคอจักหน่อยกัน อืมอยู่เนาะ อืม นี่ครับผม อืม อืมเปื่อยอยู่พี่น้อง สุดยอดเลยครับผมอืม นะ เป็นตัวโตเลยครับ ฮ้อนๆ อ่ะอีกแค่คำกันครับผม แค่กินแบบนี้นะพี่น้องตัวน้อยไปหั่น ตอนกับหั่นน้อยปัดกับนั่นลงไป แบบที่แบบ โอเคครับเดี๋ยวขอบคุณครับของผู้ชมมากฝากใครก็แชร์ติดตามด้วยพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำเนียงปอนคีนะครับสวัสดีครับ